กูขี่รถมาพอดีผมเห็นมีคนไปแอบอยู่หลังหินแล้วผมก็เลยปาไปขี่รถมาพอดี ชิโร่มันนี่ไง ล็อกออก
เหมือนโรบอก
ไอ เครื่องบินลำล่าสุดสีอะไรวะ
มีคนลงแคทไซต์ ลำล่าสุดสีออกเงินเงินทองทอง
ฉันเคยมั่นใจว่าฉันนั้นมี ไปซื้อมาพี่โอซื้อที่ไหนอะชิฟฟ่อน อ๋อ อร่อยอยู่นะ
เสียงผมเด็กกว่า
อร่อยอร่อย
กลัวพี่นัทกลัวทำไมนัททำอะไรเธอ
แถวนี้ ไม่รู้ว่าแม่ผมก็ไปซื้อที่ไหนอะอร่อยเหมือนกัน
First blood.
อันนี้คนนะ
คนดิไอ้นี่ที่มันยิงพี่ตาย
เออ แทบจะมีทุกอย่างแล้วเซเว่น หญิงหน่อยก็ขายรถละ
Trap deployed.
นั่นไม่ได้อยู่ไทยเหรอ
เออ
อืม
มันอยู่ลอยฟ้าป่ะวะเฮีย
เขาโอนเงินด้วยนะ
ฉันจะมายิงมาแล้วยิงมาแล้ว มาใครไว้เนี่ย
Trap deployed.
พี่สาวทำข้าวให้กินเหรอ
Chip terminal is almost ready.
อุ้ยบ้องไอ้เหี้ย ทำไมปืนมันเป็นสีเขียววะ
สกินเขามั้ง
The safe zone is collapsing.
พี่สาวทำ อร่อยเลย ต้องหัดทำกินเอง เอาเอาไม่ติดอีก
Trap deployed. Skill chip ready for upgrade.
ใครก็ได้ไปลอยฟ้าเป็นเพื่อนไหม
ไฟฟ้าอยู่ไหนอะ อ่ะ อยู่แบบเดียวกันยังไงอะ
มีรถไหม
มี10 ล้ออะเอาวะ
อ๋องั้นเราไป พร้อมกันหมดเลยแหละ
The airdrop is coming.
มาไปวิ่งออกจากตู้มา
ผมอยู่แถวพี่สมุทรสาครนี่เหรอ พี่ขอดูกล่องนี้แป๊บนึงเนาะ เอานี่ไงตังได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาบนนู้นไป
หนุ่มกูไปแล้วกูมา หนุ่มไปไม่รอใครเลย
อ๋อหมายถึงในเกม
เออโอ๊ยเผื่อฮอมันบินออกไงพี่
เล่นอยู่เหรอ
แต่มันล็อกเลย นี่ไงของจริง
<laughs>
รถ10 ล้อติด
ไม่ได้เล่นจริงอยู่แล้วอยู่แถวพี่ได้ไง
เป็ด ไม่มี ขึ้นไปฟาร์มก่อน โอ้ยสวยสองทาง ทำคืนแห่งความเหงา กูไม่มีเกาะได้ไง
อ่ะเกาะ200
แป๊บนึงผมขอเปิดไอ้นี่เผื่อเจอปืนสั้น ยาว3 เมตร มีไหมปืนสั้นยาว3 เมตร ไม่มีใคร19ใครว่างมาเก็บไว้ก่อน
ได้
แม็กข้างในใครจะเอาข้างล่างมีคนยิงกันอยู่
โดดลงไป ไหนวะ
The airdrop is coming.
พี่หนุ่มเอากิโลไหมกิโลแดง ไป มันลงไปฆ่าแล้ว
ไหนอะ
หมา
หมาไม่วิ่งแล้วอะ
มันอยู่ฝั่งนู้นเลยพี่เหมือนหมาจะวิ่งยังไงล่ะ เอาพี่ขึ้นไปไหนอะ
เอาโน้ตอยู่ข้างบน มารับมัน
ใช่ผมจะไปเอา กล่องเร็วโดดลงมา
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemy. Enemy down.
เอาพี่ไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไง ไป เครื่องร้อน คนอื่นเขาพัดลมติดมือถืออะของเรา พัดลม เอาไว้ไอ้นี่
มาแล้ว
ใครมาแล้วใครรออยู่
Trap deployed.
ฟังเก็บยัง
ฟังเก็บยัง
อยู่นิ่งไม่ได้เดี๋ยวมัน คนยิงฮอ
ไอ้มันยิงวะ
ไปปล่อยพี่ผมจะไปเอาอีกกอง
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันมีสองตี้อยู่นี่ตี้หนึ่งอยู่ข้างหลังตี้หนึ่ง
The airdrop is coming.
ที่จะหาบ้องเอ้ยหาบล็อกฮอ ยังไม่ได้เลย
พี่หนุ่มโดดบนหลังคาได้ไหมที่เล่นบ้องใช่ไหม หรือไม่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย บนหินนะ เผื่อมันมามันจะชาร์จลงข้างล่างแน่นอน
Trap deployed.
มีอยู่ในนี้
เออกระสุนหมด
เดี๋ยวผมไปเก็บให้
จอดับแล้วอันนี้มันไม่อ่าน กระตุกอ่ะกระตุกเยอะป่ะ
อ๋อไม่ขยับอ่ะขยับมาแล้ว
หายยัง
โดดโดดโดด โดดไปหาพี่หนุ่มอ่ะโดดลงมาพี่หนุ่ม โดดลงมาข้างล่าง
Trap deployed.
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วตัวหนึ่ง สวย มันไปชาร์จพี่หนุ่ม เอาหมาเลยเพื่อนมันจอดข้าง บน
The airdrop is coming.
Full-fledged tank has been dropped.
ทำไมบล็อกฮอมัน หายากจังวะ
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemy. Enemy down.
โอ้กระสุนหมด
The safe zone is collapsing.
คนอยู่นี่คนอยู่นี่ มีคนอยู่บนหัวพี่
Trap deployed. Half of the teams are eliminated.
มีตัวหนึ่ง ล้ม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 ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เราเล่นบ้องอ่ะ เมื่อกี้ทำไก่ตก
ข้างหลังข้างหลัง หมดตีมนะ หมาพี่วิ่งมาพี่หนุ่ม
Airdrop
The airdrop is coming.
โอเค
incoming. Trap deployed.
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ฝั่งโน้นไม่มีใครอ่ะ พี่ฟี่วิ่งมา มีปืน ไก่
Airdrop has been delivered.
ปืนไก่คือปืนอะไร
เอาบ้องสอยแม่งเลยพี่ ฝรั่งผมสลิงเหรอ
Trap deployed.
อื ม ไม่มีใครอ่ะ
ไปไหนวะไวนะไอ้เหี้ย เหลืออีกตีหนึ่ง
Engaging the enemy.
Trap deployed.
ข้างหลังใครอ่ะ
Enemy down.
โอ้ ในห้องในห้องในห้อง
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
หรอ
ออกมาแล้ว ออกล่วงมาข้างล่างเลยเจ็บเลยตัวนั้นนะ
Airdrop has been delivered.
ไอ้ตัวอยู่ข้างบนฝั่งนู้น
โอเคครับ โอเคครับ
Trap deployed.
น้องเปรม
วิ่งไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
ไปเก็บเพื่อนเราเปล่า
โอ้โหวิ่งไวด้วย
ไปเปิด airdrop เขียว นู่นอยู่นอกนู่นเลย
นะ อีกที่หนึ่ง ปล่อยมัน ผมก็เข้าวงมา มีใครอยากได้ปืนเลยไหม
Trap deployed.
Chip terminal is almost ready.
พี่หนุ่มเอา DL ผมป่ะ ใครสนใจปืนอะไรบอกนะ
มีปืนอะไรเล่นมั้ง
The safe zone is collapsing.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Trap deployed.
น่าจะมาจากฝั่งเขาเนี่ย
Down to the last 5 teams. Airdrop has been delivered.
ไม่เจอใครเลย
ตีนใครวะ
Trap deployed.
ไปไหนแล้ววะ อ๋อไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่ไอตัวเล่นบ้องอยู่กับพี่
กระตุกเหมือน มีรถมา
ตัวเล่นบ้องอยู่กับพี่
ตรงไหนอะ
ที่เจ็ด
มันโหนสลิงมาอยู่บนหัวผมเนี่ย พี่หนุ่มอยู่นี่อยู่บนหัวตรงตัวหนึ่ง
ดีวะ ตัวเล่นบ้องอยู่กับพี่
Trap deployed.
มันแอบอยู่ตัวเดียวเลยอะ
อยู่บนหัวผมเนี่ยตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหนวะ
อยู่บนหัวเนี่ย
มันไปไหนแล้วอะ ไม่ตัวเล่นบ้องเมื่อกี้มันอยู่ตรงเจ็ตอะ เอ้า
นอนเหรอ
ขอบวงเหรอ มัน
โหนสลิงกลับเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออยู่บนนี่อยู่นี่อยู่นี่
อีกตี้นึงเหรอ
อืม สองตัวสามตัวตั้งป้อมด้วยอย่าขึ้นไปนะ
โอเค
Trap deployed.
ก็อยู่ตรงกลางตัวนึง เข้าวงเข้าวงเข้าวง
Airdrop.
ไม่ทันละ
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready.
เข้าไปดักหลังเนินเนี่ย
Airdrop has been delivered.
Trap deployed.
พี่แจงอย่ายืนที่โล่ง
อืมไม่พี่อยู่หลังตู้
มันอยู่บนตึกนี้ตัวหนึ่งอยู่นู่นตัวหนึ่ง
โอเค
โดนแท็กผมแล้ว
ข้างหลังมันมีตัวนึงนะ ตัวที่เล่นบ้องอ่ะยังไม่ตายนะเมื่อกี้ ลองมันสอยหลังเอา
ที่น่าจะคว้าสไนมาไม่รู้ จังหวะจะหยิบสไนแม่งสวนสลิงข้ามหัวไปเลย
Trap deployed.
ต่ำเกินไปขึ้นมาอีก
ปลาควันอยู่ งั้นหนุ่มระวัง
เนี่ยมาอยู่ตรงร่องผมเนี่ย
ทางนั้น อยู่ร่องนี้แล้วกัน
หมาวิ่งแล้ว วิ่งมาพี่หนุ่ม เจ็บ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 
Location exposed. Trap deployed.
ตายตัวนึง
Only two teams left.
ล้มล้ม
เหลือนั่นแหละเหลือไอ้ตัวเล่นบ้องนั่นแหละน่าจะยิงอยู่น่ะ เหลือตัวเล่นบ้องตัวเดียว
ยิงมาจากไหนวะ
นั่นแหละพี่หาไม่เจอเนี่ย
Chip terminal is almost ready.
อยู่ข้างหลังเรา จะไม่รู้ตรงไหน
Trap deployed.
The safe zone is collapsing.
ไม่รู้ พอเห็นแล้ว
อยู่ไง
อยู่นู่น
Get out of this smoke.
มาแล้วครับคุณแม่ เออมันเล่นสโมก ตาย มาแล้วครับ <laughs> อันนี้เล่นก่อนกลับบ้านไง
มันเป็นไรพี่
ใช่5 โมงก็เลิกเล่นเลยกลับบ้าน